สวัสดีนะครับผม สวัสดีพี่น้องชาวซูนะครับ วันนี้มาดูรถดำติดหล่มนะครับ อันนี้ แอล สี่สิบ จะมาลากนะครับ ว่าจะลากขึ้นไหม
แลนวนเลยบ่ ถอยถอยถอยมา แลนวนวนกลับรถอะไร แลนวนกลับรถ จอดก็ได้ อย่าถอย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  จอดก็ได้ เอาวนเนี่ย รถไถดันรถไถดันดีกว่า รถไถตรงตรงตูดอยู่มากขึ้น
ขึ้นแล้วครับ เมื่อกี้ก็ดึงหลังไม่ขึ้น
มัน คือว่ามันมันมันจอดไปได้จอดแล้วมันจี้เลยต้นมันเห็น
มันก็ไม่หลุมนะครับ แต่ว่ามันลื่นนะครับ ไปแล้วครับ ขึ้นได้แล้ว ว่าหกล้อมาขนฟางนะครับ ฟางอัด นู่นครับ ผมมาอัดฟางแถวๆใกล้ๆนี่ครับ ก็เลยเห็น ก็มา ก็มาดูนะครับ มาถ่ายคลิป คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ